Treat me right, baby, I'll give you everything.
ครับก็สวัสดีนะ ที่รับชมช่องนี้อยู่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แพอาณาวิน ก็ มาลองดูครับ ที่นี่ได้ข่าวว่า เสียค่าคันเบ็ดคันละ100 บาท ก็ตกได้ทุกแทบทุกบ่อเลย คนก็ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย ก็เดี๋ยว ต้องรอ จานตั้มกับ เสียพึกก่อนว่า จะมาถึงตอนไหน เพราะตอนนี้ก็ ผมมาถึงก่อน ตาตั้มกับเสียพึกเขากำลังเดินทางมา ก็เดี๋ยววันนี้ติดตามรับชมกันครับว่า ช่อนลูกหมู จะได้กี่ตัว ไปครับ ก็ ที่นี่คนน้อยมากครับ วันนี้วันอาทิตย์ ดู ทั้งบ่อ มีอยู่ถึงไม่ถึง20 คนได้มั้ง ก็มาลองดูครับว่า วันนี้ผมจะได้ช่อนลูกหมูกี่ตัว เดี๋ยวมีเกมให้เล่นด้วยวันนี้รอทีมงานมาครบก่อน วันนี้อดใจไม่ไหวแล้วครับ ต้องเข้าก่อนละผม ไป ก็คันเบ็ดคันละ100 บาทเนาะแล้วก็ปลาออกได้แทบทุกปลาทุกชนิด
ทุกชนิดเลยครับพี่
ยกเว้นแต่ปลาช่อนก็คือช่างออกโลละ80อ๋อขอบคุณมากครับพี่ งานเข้าฝนตก เฮ้ย มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยปลาช่อนตัวที่หนึ่งหลังจากฝนตกโคตรแรงเลย
Okay.
จ่ายตังค์เสร็จเดินเข้าบ่อ ฝนตกเลย ประมาณชั่วโมงครึ่ง โดนปลาบึกไปทีหนึ่งโอ้โหตอนฝนตกโอ้โหสายขาด นี่ครับเป็นไง แดกกบยางเข้าไป นี่ เรียบร้อยสายสวย เดี๋ยวต่อครับเดี๋ยวต่อช่อน สะใจคันละ100ครับผม นั่นไงโดนแล้ว เรียบร้อยครับตัวที่สอง โหหลุดอีกแล้ว อะไรอยู่เนี่ย โหกัดแรงว่ะ <laughs> โอ้โหยึดเป็ด <laughs> โห
ใหญ่เลยพี่
ใช้เป็นโลเลยอ่ะ โหอ่ะ gripper นะ เสียเขาได้อีกแล้ว โอ้ตัวกัดแรงปะตอนนี้
ตัวแรกของวัน ตั้งแต่ฝนหยุดตก
ตกโคตรแรงอ่ะ <laughs> เฮียจอดรถได้แป๊บเดียวฝนตกเฉยเลยโอ้โหแต่คุ้มว่ะ
เต็มปาก
เต็มปากเลยก็ดีไก่ชนนะตัวเนี้ย แก้ว นี่นะครับ เรือลำนี้เรามองกันไว้ตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ใช้หรือเปล่าพอดีเจ้าของบ่อเดินมาพอดี ใช้ได้ใช่ไหมพี่เรือลำนี้ <laughs> ใช้เรือ เลาะตีปลาตีปลอมได้นะครับ เจ้าของบ่อสุดยอดมากใจดีสุดๆเลย โอเคครับพี่ เต็มที่เลยเจ้าของบ่อบอกเต็มที่เอาปลากลับเยอะๆ <laughs> โอ้ชะโดขึ้น
อยากให้ได้เยอะๆครับอยากให้ได้เยอะๆอยากให้ได้เยอะๆไม่อยากให้ได้แบบว่ามือเปล่ากลับบ้าน
<laughs> เจ้าสุดยอดเป็นไงครับสปิริต ขอบคุณครับผม โอ้ย เรียบร้อยพี่ตั้ม กล้อง
เดี๋ยว โอ้ยไป โอ้ เต็มปาก แม่งโคงเคงเลย
บอกแล้วให้เอาดาวออกเยอะๆ เอาแล้ว ปลาช่อนอุ้ย มาแล้วครับผมเย้ปลาช่อนตัวนี้กัดกบยางนะ
Okay.
สีเขียวเย้ ดู จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเบาๆเรียบร้อย นะ เจ้าของบ่อที่นี่โคตรใจดีเลยบอกตรงนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหคือ เขาให้เราใช้แทบทุกอย่างเลยอ่ะเขามีเรือให้เราใช้ด้วยนะใช้ฟรีนะ ค่าคันเบ็ด100 บาท ปลาถ้าเป็นปลาช่อนเอาออกก็โลละ80 บาท
Okay.
แถมได้ใช้เรือฟรีด้วย วิทน้ำมันเลยวันนี้ฝนตกหนัก
Okay.
โอเคก็สุดยอดครับบ่อ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหลุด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  หลุด หือ
มันจะย่นเลยเหยื่อกู
สุดยอด นี่กัดไวว่ะ เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
จริงครับเจอของจริงครับรอบนี้
เฮ้ย สุดยอด
มาแล้วครับผม ตัวแรกของวันโย้
เอ ย
เจอตัวแรกของวันแล้วครับ
ถ้าไม่ได้ลงเรือนะ ดูทรงแล้วน่ายาก
ไม่แหละ ไม่แหละครับ ตัวแรกของวัน
gripper ไปไหน
นี่นะ
นี่
โอ้กว่าจะได้แต่ละตัว
เอาครีมมา ยอด
กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ โอ้ น้ำตาแทบไหล เดี๋ยว ครีมกัน เห็นมัน จิบน้ำอยู่
จิบน้ำพอดีนะตัวนี้
ใจเย็นลูกใจเย็น ครับผมตัวแรกของวันมาแล้ว ตัวแรกของวันนะโอ้โห
เห็นปะ โอ้ยชะโดขึ้นนะ
นี่ตัวแรกของวันนะครับผมใบก็โอเคสวยดี ก็ฝากไว้ด้วยครับผมบ่อนี้ก็ น่าตกนะครับเจ้าของบ่อก็ใจดีด้วย วันนี้ผมลองใช้สีเหลืองดูครับวันนี้ฝนมันตก ก็เลยลองหาสี แป๊ดๆหน่อยนึงโอเคครับผมขอบคุณครับ
นี่ไม่ต้องตีตื้อว่ะ
ใช่
ถ้าไม่ตื้อไม่เอาแต่มันดุนะออกมากัดกลางน้ำเลยนะ
ใช่
มันยังอยู่นี่เลยมันไม่ไปไหน อยู่แถวนี้แหละ
ปลาวิ่งออกจาก
แต่ชอบสองใบหลีชอบ ไอ้นี่มันว่ะพี่
สองสปินนะ
สองใบสปินเนี่ย
พี่ก็ใช้ กัดดุจริง ไปนู่นไหม ไป อุ๊ย
โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คอกกูแตกหมดไอ้เวรเลย เอาละครับตัวที่สองมาแล้ว ลงเรือปุ๊บเขาฮอตปั๊บเลยครับผม สีเหลืองเหมือนเดิม
สุดยอดเลยทีเดียวเชียว
เราจะมาตีคอกนะครับแต่มาเจอไอ้นี่ก่อน
มันเอาก่อนคอกกัน
มันเอาก่อนคอกเลยครับผม โอ้โห ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับไซส์สวย ปลาที่นี่ไซส์สวยอยู่ก็ สีเหลืองเหมือนเดิมครับฮอตอยู่สีเหลือง ขอบคุณครับผมสีเหลืองครับไปแล้วครับ ตรงนี้น้ำตื้นเหรอ
น้ำตื้นมากเลยพี่ต้องถอยออกอะ
ถอยใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย
ตาม
อุ้ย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 ชะโดเปล่า
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ออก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 ไปก่อนออกไปก่อน
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห เบาหูดำดำ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เบาหูดำดำไปดู
นี่แหละครับ อันตรายเกิดได้ทุกเมื่อถ้าอยู่บนเรืออย่าประมาทเด็ดขาดผมขอโทษพี่ขอโทษ ปลากัดใหญ่ด้วย
เอาตัวนั้นให้ได้นะนั่นมันขึ้นจิบอยู่นะดู มันยังขึ้นจิบอยู่นะ
โคตรมันเลยว่ะวันนี้ บอกเลย
ชอบมัน ตีได้เลย
โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิค
บอกเลยว่ามัน คลิปนี้มันจริง
โอ้ไม่ได้ว่ะลื่น
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ลื่นลื่น
ลงน้ำแล้วใส่
โอ้โห
แวบ
เนี่ยเหยื่อย่นไปเลย โอ้โห เออ เอาแล้วเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะตัวเนี้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้ เฮ้ยพลาดไปเลย โอ้ ชะโดเหรอ
ปลาช่อน
ยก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 เลยยกเลย
พันโอ้ไปแล้วครับ
ตัวที่อะไรสาม
ตัวที่สามแล้วครับ ตัวที่สามมาแล้ว ถ้าไม่ลงเรือเนี่ยคงไม่ได้ครับ
ดูแล้วน่าจะเป็นเช่นนั้น
ตัวนี้ไซส์สวยนะครับผม ปลาช่อนแต่ละตัวสวยมาก วันนี้ก็ใช้สีเหลืองเหมือนเดิมครับ2ใบสปริง ครับผมฝากไปด้วยครับขอบคุณครับ
เฮ้ย โดนอีกแล้ว ติดอะไร
โอ้
โอ้โห ติดหญ้า
เต็มแล้วนะเมื่อกี้
<laughs> เอาไม่เอาไม่ โอ้ ตั้มมันโดนกัดดียังวะ เออ อุ๊ย โอ้โหเหมือนกัน ยาวเลย <laughs> อยากได้แบบว่า พุ่งออกจากข้างป่ามาตุ้มตุ้ม ตุ้มอย่างเงี้ยนะ สะใจ อุ้ย อุ้ยหลุด โอ้โห โอ้
ไม่เล็กเลยนะ
ไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่เล็กนะ
ย่นไปเลยอ่ะขา
ผมไม่เล็กนะ ผมไม่เล็กนะครับ
มันขึ้ นมาจิกน้ำพอดีมั้ง
ผมไม่เล็กนะครับ
สีชมพู2ใบสปิน แก้ว โอ้โหสุดฟัง
Okay.
โอ๊ย เรียบร้อย ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย กัดทีเผลอด้วย ใช่
ไซส์สวยอยู่ ตัว
ใส่ไม่น่าเกลียดอ่ะ
จะป๊อกเลยป่ะเนี่ย
นี่กบยางสีชมพู ไซส์ก็ประมาณ
Okay.
เหมือนปลาช่อนนาแถวบ้านเราอะเนาะ
ใช่ ตอนนาเลยแหละเอาง่ายๆ
เนาะ นี่เลยครับเป็นไงลงเรือโคตรมันนะวันนี้ฟินเวอร์ กี่ตัวแล้วเนี่ยเฉพาะลงเรือ
ห้า
5นี่6ป่ะ
ห้า
5ละ
ตัวนั้นตัวที่ห้า
Okay.
ไปต่อ โอ้โหอยู่นี่พี่
นั่นแหละ เป็นจิตเมื่อกี้ก็เลยยังไม่อยากจะเข้าไป
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
บอกมาอีกแล้ว
ไอ้ห้าว
เออบอก
นี่
อ๋อเป็นฐานข้างล่าง
โคตรสวยอะหมาย
ใช่นี่
อ่ะ ซัดกบยางสีชมพู2ใบสปินเข้าไป นี่กันดดวบ
อ๋อ เป็นอย่างนี้
แก้ว
นี่
ไอตัวเมื่อกี้เดี๋ยวปล่อยนะครับ มันเล็กไป
มัน ปล่อยมันโตก่อนแล้วค่อยมาจัดการมันใหม่ไปลูกไป
โอเค สวย ครับก็ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็วันนี้ผลประกอบก็คือ ได้ผมมาได้คนเดียวประมาณ 3-4 ตัวพี่ตั้มได้เยอะมาก พึกน่าจะได้ตัวหนึ่งมั้งแต่ตัวใหญ่ไซส์โลกว่าเลย โอเคก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันเพราะว่ามันจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะอาทิตย์ที่แล้ว ไม่ได้ไปตกปลาเลยก็ติดธุระนิดหน่อยครับก็เลยอาทิตย์นี้เลย ใจสู้ฝนตกก็เอา กบยางสีชมพู2ใบสปินนะครับวันนี้ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันสีเหลืองก็กินดีของพี่ตั้มใช้อยู่สีเหลืองแต่บ่อเนี้ยที่เอาเรือลงกันที่นี่ก็คือ มันมีปลาชะโดด้วยนะเจ้าของบ่อบอกเจ้าของบ่อสุดยอดมากสปิริตสุดยอด โคตรใจดีอ่ะ ไป
ได้เวลากลับ